เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบ่อปลาเฮาจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกมาหลายวัน เดี๋ยวก็สิพาเบิ่ง อันนี้คือข้าว น้ำก็สิหงแหน่จักหน่อย ตกเมื่อคืน เมื่อคืนกับคืนก่อนนี่ตกคักอยู่ อันนี้ข้าวกะ ทั้งข้าวทั้งหญ้าละปนกันไป อันนี้ก็ทั้งข้าวทั้งหญ้า หลายคัก เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเนาะ หลังจากฝนตกมาจักมื้อแล้ว แม่น 3-4 มื้อแล้วบ่ ฝนตก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อปลาพันล้านของเรา ว่าแม่นปลาใหญ่แล้วบ่ปานนี้ ว่าแม่นปลาสลามข่อยใหญ่แล้วบ่ ปล่อยปลาสลามไว้ ทักทายกันได้เด้อ ผู้ใดเฮ็ดงานมื้อนี้แหน่ วันทำงานของใครหลายๆ คน แล้วก็วันพักผ่อนของใครหลายๆ คนจ้า อันนี้พี่น้องเห็นอยู่นี่ ว่าแม่นบ้านคนเด้พี่น้อง กุฏิหลวงพ่อ เฮียนอยู่ติดวัด อันนี้คือกำแพงวัด อันนี้คือบ้านแม่ บ้านยาย นี่คือบริเวณบ้าน หลังสุดท้ายพอดีสุดจุดปุดของหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย บ้านท่งบ้านท่า บ้านไฮ่บ้านนาเนาะ เป็นจั่งซี้ล่ะ สาวบ้านนาบ้านทุ่งจ้า เข้าทางใดงามแน่พี่น้อง น้ำหลายบ่ ทักทายกันได้เด้อจ้า ทางนี้ก็ทั้งข้าวทั้งหญ้าละจะปนกันไป น้ำก็สิหงนิดหน่อย น้ำบ่หลายปานใด อันตะกร้านี่คือบ่ขึ้น หรือว่าบ่ได้หว่าน สงสัยสิบ่ขึ้นวะ เพราะว่าทางพุ้นเขียวอยู่ หรือไว้ถ้าดำหรือจั่งใด หรือมันบ่ขึ้น <laughs> แต่อยากหัวเด้อสู สวัสดีเพื่อนๆ ชาวเรียวชาวเฟซบุ๊กทุกคน มาทักทายกันเด้อ ป๊าด มาเที่ยวนี่ น้ำคือหลายแท้ น้ำคือหลายแท้พี่น้อง น้ำเต็มสางอยู่บัดนี้ น้ำเต็มสาง ปลามีบ่น้อนี่เนาะ ข่อยว่าสิย่างไปให้หัวอาหารปลา คือจั่งเน็ตข่อยสิบ่ฮอดนี่ล่ะ คือจั่งสิได้ยืนอยู่หม่องนี้นี่ล่ะ อิหยังพุ้นน่ะไกลๆ อะ แม่นหยังไกลๆ เดี๋ยวซูมมันก็ดู อิหยังน่ะ เอ้า มันเป็นปลาวาฬข่อยตายแล้วบ่พี่น้องเอ้ย มีหยังไกลๆ ว่าสิย่างไปถ่าย มันก็เน็ตบ่ถึงละบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดละบัดนี้ โอ้ย ตายแล้ว สิบ่ได้วางไว้ตรงนี้เหรอ สิบ่ได้วางไว้ แล้วก็สิได้ย่างไปนู่นเหรอ ทำไมฉันไม่ได้เอาอะไรมาเลย เฮ็ดจั่งใดดี เฮ็ดจั่งใดดีล่ะคะ คือจั่งสันสิได้ย่างคืนนี่ล่ะ เน็ตสันคือเป็นบ่มี <laughs> คือจั่งเน็ตสิบ่มีเด้อ โอ๊ย ตายแล้ว เน็ตไม่มี เน็ตมีมาหรือยัง เออ เน็ตก็บ่มี นายแท้สู มีบ่มีก็สิไปแล้ววะ เนาะ ได้บ่ได้ก็บ่รู้ล่ะ ป๊าด น้ำคือหลายแท้ เอาอีหยังล่ะนั่น อีหยังเฮ็ดอุดหลุดอยู่ในน้ำน่ะ ตกบวกมานี่ ลึกอยู่เด้นี่ ว่ายน้ำบ่เป็นเด้นี่ อีหยังล่ะน่ะ บ่อปลาของเรา ปลาฉลามใหญ่ไปเนาะ เอาปลาฉลามมาปล่อยไว้ ใหญ่ไปเนาะ พี่น้องซาวเลียว บ้านหมู่เจ้าฝนตกคือจั่งทางพี้บ่ คือจั่งทางสารคามบ่คะ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากัน เดี๋ยวหาหม่องฮ่มก่อนเด้อ คือตากแดดแท้ เดี๋ยวเราจะหาร่มก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องกันนะจ๊ะ โอ้ย อันนี้ลึกอยู่เด้นี่ บ่อนี่ ประมาณความลึกนี่ประมาณเกือบ 3 เมตรพี่น้อง ตอนจกแรกๆ มันก็ลึกแฮงอยู่ จกอันสร้างจกหนองนี่ช่วงอันต้นปีนี่ล่ะ จกแรกๆ นี่มันก็ลึกอยู่เด้ แต่ว่ามัน อันฝนมันตกแหม ตกไปตกมา มันก็เลยเป็นบ่ลึกปานใด มันก็เลยตื้น น่าสิเหลือประมาณจักเมตร 50 ถึง 2 เมตรนี่ล่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาหว่านหัวอาหารกันเด้อ หลังจากที่เฮาเอามาปล่อยหลายถุงอยู่ มีหลายอย่าง มีปลาหลายอย่าง เฮาสิมาให้อาหารมัน หัวอาหารมันเนาะ หัวอาหารน้องปลา เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันสิบ้อนบ่ มันสิบ้อนมีให้บ่ อ่ะ ไปค่ะ เอา มีจักบ้อนมา เอา มิดซีรี มิดซีรี บ่มีหยังเกิดขึ้น ใส่ละบัดนี้ หรือว่าทันได้มา หรือว่ามันบืนออกไปแล้ว หรือจั่งใด เอา คือวางสั่น ก็บ่มีหยังเกิดขึ้น <laughs> คือเป็นตาอยากหัวนะ เอาไปใส่เบิดสัว ฮัลโหล เฮ้ย บ่มีหยัง บ่มีหยังบ่อน มีแต่ฮวกก็ยังบ่มี เอาไปอีก เอาไปอีกจักหน่อยเด้อ มันสิมีบ่ อันนี้หัวอาหารปลา มันก็สิเม็ดน้อยจักหน่อย เอาไปดูตรงกลางดู เทียนบ่ขึ้นมาขอบๆ นะ เอาไปดู เอา มีบ่ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง มีบ่ เอา เม็ดบัดนี้ มิดซีรี บ่มีหยัง มีแต่ฟองกับเสียงกับแก้วฮ้องอยู่ทางใดบุ <laughs> เอา ปลาข่อยไปใส่เบิดพี่น้อง เอามาปล่อยตั้งบักหลายถุงแหม เอามาปล่อยตั้งบักหลาย มิดซีรี บ่มีหยังเกิดขึ้น โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มิดซีรี ภาษาอีสานวันนี้ เสนอคำว่ามิดซีรี มิดอีหลีอีหลอ มิดจ้อย บ่มีหยัง เออ ตายแล้ว เสียค่าปลาซื่อๆ ตัวนี้ บ่มีหยัง ว่าสิได้เป็นเฮ็ดแปะซะอยู่กับบ่ได้ตัวนี้ ตาย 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 ไม่มีอะไรเลย โอ้ย อันนี้ก็เป็นป่าเป็นโคกเด้อ บ้านนี่ก็สิติดขอบหนองสระ เป็นป่าเห็ด ผู้ใดอยากเก็บเห็ดก็มาขึ้นไปหาโคกนี่โลดนี่ อันนี้โคกเห็ด มีบ่มีก็บ่รู้ละ ป๊าด ปลาข่อยบ่มีเฮงใดนี่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือว่ามันไม่อยู่มุมนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายมุมไปอีกมุมหนึ่ง ว่ามันสิมีบ่ เฮาสิมาทางพี้เด้บัดนี้ เอา สิลองหว่านทางพี้เบิ่งเด้อ มันสิมีบ่ทางพี้เด้อ เอาลองดู เอาลองดูมุมนี้ มันอาจจะมาลี้อยู่มุมนี้ก็ได้ เอามุมนี้เด้อ มันสิมีให้ข่อยบ่เด้อ อ่ะ เราจะหว่านอีกแล้ว อ่ะ มันจะมีไหมนะ ไป สวด เอา มีบ่ เอา ไป มีบ่ เอา จอบกัน จอบกัน มีหรือบ่มี สรุปแล้ว มิดซีรีคือเก่า มิดซีรีบ่มีหยัง ตายแล้ว ฉันว่าจะมาโชว์ปลาซะหน่อย ฉันไม่ได้โชว์อะไรเลย เฮ้ย ไป กลับบ้านเฮาพี่น้อง บ่ได้กินดอก ก็สิบ่หม่อมตลาดคือเก่าละมื้อนี้ ไป ก็สิบ่เป็นตาปะดาได้กินดอก กลับบ้านเฮา โอ้ย บ่หม่อมกับข้าวอันร้านค้าคือเก่าพี่น้อง บ้านหมู่เจ้าฝนตกบ่ ฝนดีบ่ทางพุ้น ทางนี้ตกได้ 3-4 มื้อ น้ำก็มีเท่านี้ล่ะ ตกหน่อยๆ นึง บรรยากาศบ้านไร่บ้านนาบ้านทุ่ง หาเก็บเห็ดเก็บ หาซ่อน เอ้า นี่คือเป็นตาซ่อน อันนี้พี่น้อง หมู่เจ้าเห็นบ่นี่ อันเขียวๆ นี่มันบ่แม่นข้าวเด้ มันคือหญ้า บ่แม่นปลูกข้าวกินเด้ ปลูกหญ้าพี่น้องเอ้ย ปลูกหญ้า <laughs> ปลูกหญ้า ไม่ใช่ปลูกข้าวนะคะ ปลูกหญ้า ตายแล้ว ข้าวก็บ่งาม ปลาก็บ่มี เป็นตาแล้งเด้อสู